สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ให้กับคนเจ็ดวันเกิดเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบนะคะ คนวันอาทิตย์มีอัศวินเหรียญนะคะ มี The Fool นะคะ มี Seven of Cup นะคะเจ็ดถ้วยนะคะเขาบอกคนวันอาทิตย์นะวันนี้เรื่องของการเงินดีนะ คุณมีเงินอยู่ในมือนะคะเดี๋ยววันนี้ถ้ารอเงินจากตรงไหนก็จะได้จากตรงนั้นนะคะนะอ่าวันนี้อาจมีเรื่องของการเที่ยวเล่นเย็นใจวันนี้ชิลๆนะไม่วุ่นวายไม่อ่าเรื่องมากไม่ยุ่งยากอะไรนะคะนะบางคนมีการเดินทางเกิดขึ้นได้เที่ยวเล่นได้ช้อปปิ้งได้อ่าไปที่ที่อยากไปนะคะมีเจ็ดถ้วยก็วันนี้คิดฝันเพ้อเจ้อหรือว่ามีการ create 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 สร้างสรรค์นิดนึงคนจะแย่งพูดนะรีบ <laughs> นะคะมีการ create สร้างสรรค์นะคะจินตนาการเยอะนิดนึงวันนี้นะนะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะนะมันก็แค่เป็นแค่ภาพอยู่ในหัวของเรานะคะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะอ่าระวังเรื่องของความขัดแย้งความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะกับทีมงานบริวารนะคะหรืออาจพบเจอนะคะเรื่องแห่งความขัดแย้งหรือในหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องว่าเตือนว่าวันนี้นะอาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งเกิดขึ้นก็ได้นะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์สามใบคนวันจันทร์มีเก้าถ้วยนะ มี Lovers นะ มีสิบเหรียญนะคะแทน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  <laughs> มันออกนอกหน้าเกินไปหรือเปล่านะคะอ่ะเขาบอกว่าวันนี้คนวันจันทร์นะอิ่มมีพี่มันกินอร่อยอยู่เย็นนะคะนะมีความสุขดีสมบูรณ์ดีนะคะนะอยากกินได้กินอยากเที่ยวได้เที่ยวนะคะนะแล้วก็เรื่องของอ่า อ่าความเป็นอยู่ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถัดไปจะเป็นสองอ่าตัว The Lover ทานโทษค่ะ The Lover นี่เขาก็หมายถึงว่าวันนี้คุณทำอะไรเป็นคู่ๆอ่ะดีไปหมดนะก็คือว่าวันนี้อาจจะแบบว่ามี buddy อย่างสมมติคนเป็นเซลล์ก็มี buddy ขับรถไปนู่นไปนี่ไปด้วยกันใช่ไหมคะนะมันจะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองนะคะนะจากการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจากการทำอะไรเป็นคู่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่เพื่อนคู่หุ้นส่วนคู่ partner อะไรดีหมดคู่มิตรนะคะวันนี้นะผลของบริวารจะทำให้คุณเนี่ยอ่ะปังนะคะนะแล้วก็การเงินก็ดีด้วยนะคะมีสิบเหรียญตัวสิบเหรียญเนี่ยมันสามารถมองได้เป็นเรื่องของอ่าตัวทีมงานก็ดีนะถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เป็นเงินก็อาจจะได้เป็นทีมงานบริวารที่มันดีเลิศนะคะตามนั้นเลยบางคนมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะทำอะไรค้าขายให้มีหุ้นไว้นะคะจะดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าวันนี้อาจเดินทางค่ะหรือว่าอีกในหนึ่งไพ่เขาทักเตือนว่าอย่าทำตัวเป็นเด็กๆนะห้ามงี่เง่าห้ามงูงี้นะคะก็คือให้ save ภาพพจน์ไว้ฉันโตฉันเป็นผู้ใหญ่ฉันมีความคิดที่แบบผู้ใหญ่เวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะนะเบื่อเด็ก <laughs> นะคะนะไม่เอาแต่ใจนะคะไม่ดื้อรั้นรู้จักฟังคนอื่นให้เกียรติผู้อื่นเท่ากับให้เกียรติตัวเองตามนั้นเลยนะฮะต่อไป คนวัน อังคารเนาะอังคารมี The Sun นะคะ มีเด็กถือถ้วยนะคะ มีเดทนิดนึงนะคะอ่ะเขาบอกวันนี้นะเจ้าชะตานะสดใสซับซ่านะคะนะมี The Sun แสงสว่างส่องผ่องอำไพทำอะไรก็ดีไปหมดนะคะดวงแข็งปังนะคะนะมีเรื่องของบริวารให้โชคให้คุณนะคะหรือวันนี้อาจได้รับโชคลาภข่าวดีก็ได้นะคะนะระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยสุขภาพนิดนึงนะคะนะแต่ว่าอาจจะเป็นที่คนอื่นก็ได้อาจถ้าไม่เป็นที่คุณจะเป็นที่บริวารของคุณนะคะหรือว่าได้ข่าวคนเจ็บคนจากหรืออาจเข้าไปร่วมงาน ขาวดำงานศพอะไรแบบนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าวันนี้อาจมีการเดินทางนิดนึงนะคุณนะนะคะบางคนอาจมีจบเจ็บจากนะคะหรือว่าบางคนมีจำใจจากนะคะคือมันมีหน้าที่ไงแล้วมันจำเป็นต้องไปรับหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะทั้งที่ไม่ได้อยากไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นิดนึงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะบางคนก็แค่ไม่มีอะไรหรอกเดินทางเฉยๆนี่แหละนะนะคะอ่าคนวันพุธนะคะสามใบนะคะ คนวันพุธมีสามถ้วยนะคะ มี สามถ้วยแล้วก็คิงคัพนะคะ และหกถ้วยไพ่ดีเนาะนะคะคนวันพุธรู้สึกวันนี้จะเฮฮาปาจิงโกะนะได้ปาร์ตี้สังสรรค์ได้พบเจอกับคนที่อยากเจออยากพูดอยากคุยนะคะวันนี้มีความอารมณ์ดีมีความดูแลนะคะพี่น้องหรือว่าบริวารดีเป็นพิเศษนะคะมีความรื่นเริงรื่นรมอารมณ์ดีนะคะบางคนได้กลับไปเยือนบ้านถิ่นเกิดหรือว่าที่ที่เคยจากมาหรือได้พบเจอกับคนที่อยู่ในเคยอยู่ในที่ที่เดียวกันนะคะในแอรีพื้นที่เดียวกันนะคะหรือว่าคนที่เคยจากมานะคะอาจได้กลับมาพบปะพูดคุยหรือว่าอ่าได้ยินเสียงกันอีกสักครั้งหนึ่งหมายความว่าอาจจะโทรศัพท์คุยกันก็ได้นะคะนะบางคนมีการเดินทางด้วยนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าไพ่บอกวันนี้คิดนะฟุ้งๆในหัวนะคะไพ่บอกว่าอะไรที่คุณคิดก็แล้วแต่ให้มันทำทีละอย่างนะถ้าทำหลายๆอย่างพร้อมกันมันไม่สำเร็จง่ายนะคะให้เริ่มต้นทำทีละอย่างหรือว่าถ้าคุณมัวแต่คิดไม่ทำสักทีมันก็ไม่เกิดขึ้นสักทีนะคะไพ่ทักเตือนนะนะคะต่อไปคนคนวันพฤหัสนะคะขอสามใบให้คนวันพฤหัสค่ะ พฤหัสนะคะที่ห้านะ มี King Cup นะคะ มี Judgment นะคะ และ The Moon นะคะคนวันพฤหัสนะเขาบอกวันนี้เจ้าชะตาชิลๆเนาะมีความอบอ้อมอารีนะคะนะมีความสุขกายสุขใจดีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอยู่ดีนะคะนะอย่างนั่งบัลลังก์ตั่งทองนะจิบไวน์เย็นฉ่ำ <laughs> จิบไวน์เย็นๆเนาะนะคะไวน์กินเย็นกินร้อนอ่ะจิบไวน์นะคะสองแก้วเลย <laughs> นะคะคือเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานของความเป็นอยู่ดีค่ะนะคะวันนี้นะอุดมสมบูรณ์ดีนะคะมีเรื่องให้อ่ารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สดใสสดชื่นได้นะคะนะนะเจ้าชะตานะวันนี้ก็คือ เรียกว่าพื้นดวงดีนะคะนะเขาบอกวันนี้อยากรู้อะไรจะได้รู้นะคะนะหรือบางคนเนี่ยผลสอบผลตรวจโรคผลตรวจเลือดผลวีซ่าอะไรเงี้ยมันออกนะคะก็จะได้รับข่าวที่รอคอยนะคะหรือวันนี้อีกในหนึ่งก็คือเขาบอกว่าทำดีได้ดีเห็นผลทันตานะคะนะเพราะฉะนั้นต้องทำแต่ความดีใช่ไหมคะนะคุณอาจมีฝันแม่นหรือว่าลางบอกเหตุนะคะหรือว่าคนอาจจะมีเรื่องของความจิตตกคิดมากคิดกังวลคิดเกินความเป็นจริงไปบ้างนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะ การเงินนะคะต้องรู้จัก manage นะไพ่ออกมาเป็นตัวทักเตือนอย่างนี้คือว่าต้องรู้จักเก็บรู้จักแบ่งเก็บแบ่งใช้นั่นเองนะคะนะแสดงว่าถ้าไพ่ทักเตือนแบบนี้อนาคตอาจจะมีเรื่องปัญหาเรื่องทางการเงินได้นะคะถ้าท่านไม่รู้จักเก็บภายในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะต้องรู้จักที่จะแบ่งเก็บแบ่งใช้แล้วนะนะคะรัดเข็มขัดได้บ้างก็ดีนะคะต่อไปคนวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นะคะสามใบ คนวันศุกร์มีสองถ้วยนะคะ มีสิบดาบอีกแล้ว และ ราชินี The Empress นะคะเขาบอกคนวันศุกร์วันนี้นะถ้าคนโสดจะพบคู่ <laughs> นะคะนะหรือวันนี้นะคะคนที่มีคู่เนี่ยนะคะอาจจะแบบคู่ของคุณเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยนะต้องพบหมอพบแพทย์นิดนึงนะคะนะแต่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะนะคะพบหมอพบแพทย์แล้วก็จะเจอหมอดียาดีนะคะก็จะหายเจ็บหายป่วยนะคะหรือบางคนคู่อาจไม่สบายนะคะนะอ่าแต่ว่าสุดท้ายนะก็ยังกินดีอยู่ดีมีความสุขสมบูรณ์ดีค่ะบริวารยังอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่พึ่งพิงแล้วก็อ่าหรืออาจจะมีอ่าเขาเรียกว่าบริวารที่ให้ความเมตตาเอ็นดูเราอยู่นะคะคอย support เราอยู่นะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบ อ่าออกมาเป็นเรื่องของคู่อีกนะนะคะวันนี้อาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับของคู่รักซะมากกว่านะคะบางคนก็อาจจะเจอคู่นะคะอ่าไปเจอที่ไหนไปเจอที่โรงพยาบาล <laughs> ได้ไหมไปเยี่ยมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปเจอคู่ก็ได้นะหรือว่าอาจจะเรียกว่าอาจจะแบบว่าเพิ่งรักเพิ่งก่อร่างสร้างตัวแต่บอกไว้เลยว่ารักนี้นะคะยาวนะทำดีๆนะคะตามนั้นเลยค่ะต่อไปคนวันเสาร์นะ คนวันเสาร์สามใบคนวันเสาร์ราชาเหรียญ ปัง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 นะคะราชาเหรียญว้ายตายคุณพระเก้าเหรียญอีก แล้วก็สุดท้ายอ่ะเหรียญอีกใบโอ้ไม่เหรียญนะ <laughs> นะคะอ่ะเขาบอกว่าคุณคนวันเสาร์ในวันนี้นะทำอะไรก็จะเกี่ยวข้องเงินเงินทองทองนะคะการเงินดีนะวันนี้นะคะอาจจะมีเงินเข้ากระเป๋าหรือบางคนได้ลาภได้โชคนะคะนะถ้าไม่เป็นเงินทองก็เป็นเสื้อผ้าแพรพันสมบัติพัสถานนะบางคนได้มรดกนะคะนะหรืออาจจะเป็น ความกินดีอยู่ดีใดๆนะคะวันนี้นะแต่น่าจะเป็นเงินซะมากกว่าเนอะขอให้เป็นเงินเนาะทุกคนก็อยากได้เงินนะคะนะแต่ต้องระวังอะไรระวังสุขภาพกับบริวารที่อยากอาจเจ็บป่วยได้นะคะหรือว่าได้ข่าวคนเจ็บคนจากใดๆนะคะนะตัวเองก็ต้องระวังสุขภาพด้วยนะคะไม่เกิดขึ้นกับคุณจะเกิดขึ้นกับบริวารนะนะคะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะคุณขาอ่าวันนี้อาจจะได้เจอคน support นะคะเจอคนใจดีนะคะหรือว่ามีคนที่มีแต่ความจริงใจนะมอบกำลังใจให้คุณคอยอ่า ดูแลปลอบโยนคุณนะคะนะเออคือเป็นที่พึ่งอ่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่พึ่งได้อ่าที่ปรึกษาได้นะคะคอย support ช่วยเหลือในด้านใดๆก็แล้วแต่ที่เขาพอที่จะทำได้ช่วยได้นะคะนะหรืออาจจะได้เจอคนใจดีอ่ะนะนะคะนะเจอคนใจดีแล้วไงคนใจดีเปย์หรือเปล่าเออวันนี้นะอาจจะเป็นได้นะคะตามนั้นเลยนะคะ คนต่างชาติก็ได้นะเพราะว่ามีมฤตยูด้วยใช่ไหมคะก็หมายถึงต่างชาติได้ด้วยนะคะตามนั้นจบแล้วเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ